เราถูกปราบปราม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  ถูกปราบปรามถูกปราบปรามเราถูกปราบปราม
เท้าเปามาแล้ว
เปาบุ้นจิ้นคำนับท่านอ๋อง
ใต้เท้าเปาตามสบายนะ
ท่านอ๋องโปรดไว้ชีวิตด้วย
ใต้เท้าเปา ข้าเองรับบัญชาจากฮ่องเต้ให้ควบคุมการประหารนอกจากจะมีราชโองการมิเช่นนั้นไม่อาจจะทำตามได้นะ
ท่านอ๋อง
นี่จวนได้เวลาแล้วใต้เท้าเปาโปรดหลบไปข้างๆอย่าขัดขวางการทำงานของข้านะ
เจ้าโฮอัญเชิญกระบี่อายสิทธิ์ ครับ กระบี่อายสิทธิ์อยู่นี่ ท่านอ๋องโปรดไว้ชีวิตด้วยเถิด
ใต้เท้าเปา ฮ่องเต้ทรงรู้ว่าท่านต้องใช้วิธีนี้ จึงมีราชโองการให้กับข้า ต้องให้กระบี่อาญาสิทธิ์ ก็ไม่ต้องสนใจ